ค่ะ ต่อไปเป็นการทำภาพเคลื่อนไหวกันนะคะ ก็ไปที่เดิมค่ะ ดับเบิลคลิกที่ PhotoScape ค่ะ ค่ะ จากนั้นคลิกภาพเคลื่อนไหวค่ะ โดยภาพเคลื่อนไหวนี้นะคะ เป็นการนำรูปหลาย ๆ รูปมาเรียงกัน แล้วเราก็จะสไลด์รูปไปทีละรูปนะคะ ต่อไปนะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการมาทำภาพสไลด์นะคะ แล้วก็คลิกลากมาวางได้เลยนะคะ สมมติเราทำไว้3รูปนะคะ ต่อไปเราจะมาแก้ไขเวลากันนะคะ ถ้าเร็วเกินไปเราก็สามารถแก้ไขเวลาได้โดยที่แก้ไขเวลาค่ะ ต่อไปเราจะมาแก้ไขเอฟเฟกต์กันนะคะ คลิกที่แก้ไขเอฟเฟกต์ค่ะ แล้วเราก็เลือกตามที่เราต้องการนะคะ จะเป็นการเลื่อนลงเพื่อแสดงรูปภาพ เลื่อนออกไปทางซ้าย เลื่อนออกไปทางขวา หรือเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเลื่อนออกไปทางซ้ายนะคะ สมมติว่าเราจะเอาภาพนี้ไปทำอาจจะเอาไปทำปกเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการดูบนเว็บเบราว์เซอร์ก็ preview ในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นตัวอย่างให้เราดูนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มรูปก็สามารถเลือกรูปมาใส่ลากรูปมาใส่ได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็เลือกที่เราจะบันทึกไว้ในไหนนะคะ ทีนี้เราจะบันทึกไว้ใน Desktop รูปโปรเจกต์นะคะ แล้วเราก็กดเซฟค่ะ รอโหลดจนเสร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ การสร้างภาพเคลื่อนไหวค่ะ โอเคค่ะ